โอ้ตรงนี้ถ้ามาต่อเติมนี่ดีเลยนะดิดนะ มีเสียงเขี่ยใบไม้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรวะต้องย่องเบาๆนะครับทุกคนเมื่อกี้เสียงมาจากทางไหนดิทางนี้ปะ
ตรงนู้นน่ะหนูปะ
ไม่รู้นะ
หนูปะเพื่อน
เฮ้ยลิงลมเปล่าที่มึงดูดิ
เจอตัวอะไร
ไม่เจอดิ
ตัวอะไรยังก็
ก็ไม่เจอดิช่วยดูหน่อยดิ
หา
น่าจะเป็นลิงลมนะ
ลิงลมจะมากลางวันแสกๆเอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเวลามันโดนลมแล้วมันจะวิ่งไว สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแทนจากช่อง The Jungle Boy นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนแล้วก็เราเนี่ยมาร่วมสนุกกันในป่านะครับก็เห็นพี่ๆหลายคนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะเรียกร้องว่าอยากให้ผมเนี่ยกลับมาถ่ายคลิปกับดิดนะครับซึ่งผมกับดิดเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานนะครับนะผมก็เข้าไปในบ้านป่าของผมนะที่รัฐกะเหรี่ยงฝั่งนู้นนะครับ ดิดเนี่ยก็ทำกระต๊อบนะที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จยังก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาถามเจ้าตัวเขานะครับ
สวัสดีครับผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดครับ
ครับว่าไงดิดกระต๊อบเสร็จยัง
เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 50% แล้วยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ50%แล้วนะฮะใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วยังไงก็ไปติดตามชมได้นะครับนะ
ใช่ ใกล้แล้ว ใช่รอดูเวลาตอนมันเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงครับ
ครับผม ของผมก็เหมือนกันนะครับทุกคนครับนะก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับก็จะต้องต่อเติมด้านข้างนะที่เป็นโรงครัวนะครับ
<laughs> ครับผม โอเค
ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆได้ชมนะครับนะก็ต่อเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายเป็น EP ให้ทุกคนได้ดูนะยังไงพี่ๆก็รอติดตามชมนะครับว่าบ้านของผมกับบ้านของดิดเนี่ยเวลาเสร็จเนี่ยจะออกมาในลักษณะรูปแบบไหนนะครับนะทุกคน วันนี้ผมก็พาดิดนะครับเข้ามาที่ป่านะครับซึ่งจะพาดิดเนี่ยไปนอนที่ ที่พักของอายุงแล้วก็แจ็คนะครับที่มาทำไว้นะ ก็ดูจากคลิปก็สวยดีนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะเขาก็ได้บอกพิกัดได้บอก location นะครับนะ ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูนะครับนะไปเดินหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยออกเดินทางกันต่อเลยครับทุกคนครับ โอ้เจอสักที
เป็นไง
พักก่อน ร้อนจัดเลย
กินน้ำหน่อย
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกับที่พักของอายุงแล้วก็แจ็คแล้วนะครับผมซึ่งมันก็อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นแคร่นะครับแล้วก็ ด้านขวามือด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นสะพานนะครับเป็นที่นั่งชมวิวนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็ทำไว้แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะครับผมคือวิวเนี่ยสวยนะครับมันอยู่ ตรงกลาง ร่องน้ำนะครับทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหินขนาดใหญ่นะครับนี่เป็นเพิงหินนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมีน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะมันจะมีน้ำซับอยู่ตรงนี้นะครับไหลตลอดเลยนะน้ำนี้ก็ใช้ได้นะครับใสสะอาดนะครับนี่ดิดก็ดื่มแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล้างหน้าล้างตานะครับผมเพราะว่าเราเดินมาเนี่ยมันก็เหนื่อยนะมันก็ร้อนด้วยแหละทุกคนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
ครับผม ไป
น้ำตรงนั้น
ระวังนะระวังนะ โอ้ย โอ้ย
โอ้
ได้ละ
วางกระเป๋าก่อนนะ
หมดเลย อะไรเงี้ยก็บอกน้ำแบบ
แก้วน้ำมั้ง
แก้วน้ำ
แก้วกาแฟมั้งน่าใช่
ใช่
น่าจะทำแก้วกาแฟ
ฝนตกเหรอวะเออฝนลงเม็ดเฉย
ฝนลงเม็ดเลยเนี่ย ต้องรีบโทรไฟชีสก่อน
ลงเม็ดเฉย <laughs> คนแน่นอนเลยบูมแม่งดีจัดเลยมีสะพานเลย
อืมสวยนะ
สะพานสบาย
โอ้ยยุงเยอะไว้ดีเด้อ แสบหลังหมดเลย ไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนแคร่นะครับ หรือว่าที่พักของแจ็คแล้วก็อายุงแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เราสามารถที่จะมองเห็นวิวด้านล่างนะ สวยมากๆเลยนะครับนี่ข้างหลังผมเนี่ยนะทุกคนนะ ก็แข็งแรงดีนะครับ ขึ้นมาเนี่ยขย่มไม่เป็นไรนะทุกคนนะนี่
สักพักโครม ไปยังไม่เป็นไรนะครับ
ขย่มได้ครับผม นะผมชอบตรงนี้สุดละไอ้ตรงที่ เป็นสะพานเป็นที่นั่งนะครับนะตรงนี้นี่ แล้วนั่งแล้วก็ชมวิวข้างล่างนะครับ โอ้ ดูดีครับทุกคนนะ โอ้ตรงนี้ถ้ามาต่อเติมนี่ดีเลยนะดิดนะ
อืมเฮ้ย
มีเสียงเขี่ย ใบไม้นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะ
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรวะ ต้องย่องเบาๆนะครับทุกคน เมื่อกี้เสียงมาจากทางไหนดิทางนี้ปะ
ตรงนั้นน่ะหนูปะ
ไม่รู้นะ
หนูปะเพื่อน
เฮ้ย ลิงลมเปล่า ที่มึงดูดิ
เจอตัวอะไร
ไม่เจอดิ
ตัวอะไรยังก็
ก็ไม่เจอดิช่วยดูหน่อยดิ
หา
น่าจะเป็นลิงลมนะ
ลิงลมจะมากลางวันแสกๆเอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ให้เวลามันโดนลมแล้วมันจะชอบไอ้นี่ไง มันจะวิ่งไวไง เมื่อกี้เสียงมาจากบนพื้นไม่ใช่ดิ
เออ
รอบแรกอะ แสดงว่ามันน่าจะปีนขึ้นไปบนต้นไผ่แล้วมั้ง ไหนว่าหาตัวไม่เจอเลยวะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะทุกคนครับเดี๋ยวผมกับดิดเนี่ยจะรีบกางไฟชิดนะครับแล้วก็ก่อไฟเพื่อไล่ยุงนะครับเพราะว่าช่วงใกล้หัวค่ำแบบนี้เนี่ยยุงเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะครับ ไปดิดเดี๋ยวกางไฟชิดก่อนดีกว่าเนี่ยลมก็แรงกันนะ
โอเค
ไปทุกคนกางไฟชิดครับ
ทำเป็นใจร้อนอยู่ได้วัยรุ่น มอนโอ้ยดูดิ พักก่อนเดี๋ยวค่อยหุงข้าวนะ
อืม เยอะยิ่งหาย
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่มันลกว่ะเลอะ
เออปัดปัดหน่อยดิ เฮ้ย
เห็นแล้ว
แก้วกูแก้วแก้วแก้ว
โอเคปิ๊บอ่ะอันนี้สุ่มไฟจะได้มีไฟ
ไปไปไป
ยุงเริ่มไม่มีแล้วเห็นปะ
ก็ก่อไฟมียุงได้ไงลองไม่ก่อดิ นี่นะครับทุกคนเราก็ได้กางไฟชิดนะครับ แล้วก็ก่อไฟเรียบร้อยนะครับ นี่ได้ต้มหม้อข้าวแล้วหนึ่งหม้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้าวของเราเนี่ยยังไม่เดือดนะครับนะก็ต้องรออีก ก่อไฟเนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยทุกคนเมื่อกี้โอ้โห อยู่แทบไม่ได้เลยนะครับ ผมนี่แสบหลังไปหมดเลยนะครับ ของผมนี่เสื้อบางไงทุกคนไม่เหมือนของดินนะของดินนี่เสื้อยังหนานะครับยุงกัดไม่เข้านะของผมนี่
หนังหนาไงยุงกัดไม่เข้า
ใช่ไหมหนังหนาใช่ไหมนี่พูดเองนะไม่ได้พูดนะจ๊ะ
ใช่ผมหนังหนาครับหนังด้านหมดแล้ว
หน้าด้านด้วยปะ
หน้าไม่ด้านครับ
อ๋อ โอเคหน้าไม่ด้านก็โอเคแล้ว
ใช่สู้จังเกอร์ยังไม่ได้ครับ
ครับ วันนี้กับข้าวนะครับ เราก็ได้เตรียมมาจากบ้านนะครับนะก็มีเนี่ยกะเพรานะครับ ผมก็เดี๋ยวค่อยอุ่นนะ แล้วก็อันนี้น้ำพริกนะครับของพี่ๆ FC นะครับที่ส่งมาให้นะครับ
คุณแม่จากเยอรมันส่งมาให้
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่จากเยอรมันนะครับเยอรมนีนะครับผมแล้วก็นี่มาม่านะครับ มาม่านี่ผมไม่ได้กินนานแล้วนะตั้งแต่ผมเข้าไปที่บ้านป่านี่ก็ไม่ได้กินมาม่าเลยนะครับนะ
มาอยู่กับคุณชัยดิดเนี่ยถึงได้กินไม่ได้กินหรอกเลย
อืม กับมาหาชัยดิดทีไรได้กินมาม่าอีกแล้วนะครับผม
จะอาหารประจำ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีบหุงข้าวทำกับข้าวอะไรให้เสร็จนะแล้วก็จะได้กินข้าวกันนะครับ
เขาก็มีบอกเลย
เฮ้ยทำไมไฟไม่ได้ชาร์จแบตมาหรอ
ชาร์จเพื่อน
ทำไมมันสว่างน้อยจัง
เปิดให้ใหญ่ขึ้นเลย
เปิดไปเลยไม่ต้องกลัวไฟจะหมดหรอกไฟเยอะแยะเนี่ย
อืม
เค็ม เป็นตัวน้ำพริกอันนี้มันกูกินมันแสบท้องว่ะ
เนี่ยนะ ของแซ่บอ่ะ โอเค
หรือว่าไม่ได้กินข้าวมาวะ
นั่นจะเป็นไม่ได้
ใช่ป่ะ
ใช่ อ่ะอุ่นเสร็จแล้วเพื่อน
อืม
ต้มมาม่าป่ะจะต้มมาม่าอีกไหม มีกินน้ำซุปไหม หม้อสนาม
ต้มก็ต้มเนี่ย
หม้อสนามนะโอ้
อืม ล้างหน่อย ล้างสักนิดได้ไหม
ทำไมคุณพี่ไม่ล้างเลยครับ ตรงไหนตรงนั้น
ไม่ใช่หมายถึงล้างออกหน่อยเพื่ออาจจะมีแบบปูนมีอะไรพวกนี้
อ๋อ
ล้างออก
โอเคดีดี ล้างด้วยครับ
เมื่อกี้มันหกว่ะ
หกหน่อยเลย
โอเค ก็อร่อยเนอะ เอาแล้วแหนมมึงไง
เออ ลืมเลย
วันนี้ไงต้มเนี่ย
เออเออ
ฝาต้มเลย
ลืมมีแหนมด้วยเว้ยเออ เออเอามาที่อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ เอ้าเชื่อไม่มีแล้วลืมไปหมด
เออ
ลืมจริงๆนะเนี่ย
ทำไมชีวิตกูต้องเจอคนแบบนี้
ลืมแค่นี้จะเป็นโมโห โอ้ย
พูดเองนะ
เออ
ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับทุกคนครับนะกับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าควันไฟเนี่ย ก็ตามผมดีจริง ๆ เลยนะ
ตามดีพี่
โอ้ นี่ทุกคน ขาดไม่ได้เลยมาม่านะครับผมมาม่าต้ม แล้วก็ผัดกะเพรานะครับ ใส่ถั่ว อันนี้แหนมนะครับแล้วก็น้ำพริกน้ำพริกนี่โอ้โหกินแล้ว
แหนม
มันแสบท้องนะถามว่าเผ็ดไหมมันก็ไม่เผ็ดหรอกแต่ว่าเวลากินแล้วมันแสบท้องอะทุกคน
แต่อร่อยนะกรอบ
อร่อยอร่อย นี่แล้วก็กุนเชียงนะครับคนละอันนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ย้ายมาอยู่ทางนี้ทุกคนไม่ไหวมาดิ
ได้เลยเพื่อน
โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวมาทานข้าวกันเลยนะครับ ข้าวมันพอดีเลย มันหิวจนแบบมัน ไม่หิวแล้วอะมันลืมไปเลยว่าเคยหิว
ไม่กินเองอ่ะ
จริงๆ หึ
หิวไม่กินเองอะ
หิวตั้งแต่ เดี๋ยวมาถึงเลย
ไม่ปล่อยให้กินที่
เมื่อกี้นะครับก็หลังจากที่ผมกับดินเนี่ยทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็ได้ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะทุกคนนะเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็สบายตัวขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็อีกสักพักนะเราก็จะนอนกันละนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ดึกแล้วนะครับทุกคน
สี่ทุ่มแล้วเพื่อน
4 ทุ่มแล้วเหรอ4 ทุ่ม 3 นาทีครับทุกคนตอนนี้นะก็ ไม่มีอะไรจะถ่ายทุกคนดูแล้วนะครับนะกลางคืนก็ มีแต่ความมืดนะครับ คืนนี้ก็นอนน่าจะสบายแหละทุกคน เพราะว่าที่นี่มันไม่มีลิ้นนะ ไม่เหมือนที่บ้านป่านะครับ ไปนอนบ้านป่าเนี่ยโอ้โห นอนแต่ละคืนนี้รู้สึกว่ามันนอนไม่ได้จริง ๆ นะครับ เพราะว่าลิ้นเยอะลิ้นกัดตลอดเลยนะครับ แล้วก็มุ้งเนี่ยมันยังสามารถเข้าไปได้นะทุกคนนะเออสามารถเข้ามากัดเราได้อะแล้วก็ต้องก่อไฟนะครับใต้ถุนบ้านเพื่อที่จะไล่ลิ้นกันนะทุกคน แต่มานอนที่นี่ดีหน่อย ไม่มีลิ้นนะ ช่วงมืดๆนี่ไม่มียุงแล้วนะครับ มันจะเยอะช่วงหัวค่ำนะครับ อย่างเดียวเลยนี่คืนนี้ก็นอนฟังเสียงน้ำไหลนะครับ เป็นน้ำซับที่ไหลตามโขดหินนะครับผม แล้วก็เสียงกบนะทุกคน กบหรือว่าเขียดก็ไม่รู้นะ โอเค ทุกคนยังไงก็ตอนหลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศที่นี่ให้ทุกคนได้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม บ๊ายบายนะครับ
ยังไงครับ
หลับยัง
จะหลับแล้ว
โอเค ได้จอมาใส่เลย
อืม
ไม่เอาเบียร์มากิน
เข้าไปเอาดิ
โอ้ตรงนี้นี่ได้เลยนะ
อืม
เนอะกว้างด้วยอะ มันนั่งแคมปิ้งตรงนี้
เนอะสบายเลย
เนอะ
เข้าแคมปิ้งสบาย
นอนแล้วนะ
อืม
ปิดไฟแล้ว
ปิดเลยดิ
ปิดก็ดีเลยนะ ดูที่มันแรงกันนะเต็มไปหมดเลยดิ
ไม่ขึ้นนะ ตัดเล็บดู
เอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ยุงเยอะชิบหาย อืม ยุงกัดวะเมื่อคืนดิ
โอ้โห
กัดไหม
ไม่อยากจะพูดเลย ยุงเยอะชิบหายเลยเมื่อคืน อีแอะอีแอะตามหู
อืม เฮ้ย สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ นี่ก็สว่างแล้วนะครับผมก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะเมื่อคืนก็นอนหลับๆตื่นๆนะครับ เพราะว่าโดนยุงกัดนะครับ ยุงก็กัดนะกัดตลอดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยตอนที่เราเนี่ยหลับไปแล้วนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เตาไฟของเรานะครับ เกือบจะเผาเราเลยนะเมื่อคืนเนี่ยนี่เดี๋ยวพามาดูนะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเพราะว่าคิดไม่ทันนะครับ ผมตื่นมาตกใจแล้วก็เนี่ยเอาน้ำมาพรมพรมพรมนะครับ เอาน้ำมาพรมเนี่ยมันก็ยังไม่ดับนะ ก็เลยผมยกเนี่ยเตาทั้งหมดเนี่ยทิ้งลงไปข้างล่างนู่นเลยนะครับนะดูคันของ ที่พักอันนี้นะครับ นี่มันก็โดนไฟไหม้อะทุกคน นะก็โชคดีที่เราเนี่ยตื่นก่อนนะผมก็ได้กลิ่นไหม้อะไรแบบแปลกๆนะแล้วก็มันสว่างขึ้นไง นะ ถ้าเป็นคนที่หลับลึกนี่โอ้โห ผมบอกเลยนะครับ แบบนี้อันตรายนะ อันตรายนะครับถึงชีวิตได้นะครับ ก็สำหรับเช้าวันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางกลับไวนิดหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่า มีธุระนะครับผมตื่นมาตอนเช้าก็เก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วนะก็เหลือแต่เดินทางกลับนะครับ โอเคครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ทุกคนครับพาพี่ๆเนี่ยมานอนพักแรมนะครับ ในป่านะมาเสพบรรยากาศที่ดีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยผมจะถ่ายบรรยากาศบริเวณนะครับ บริเวณนี้ให้ทุกคนได้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่เดชลาพี่ๆเขาหน่อย
ดีครับ บ๊ายบาย ตื่นแล้วยังไม่นอน